กลนะครับผมก็ ในการประดิษฐ์ของเรานะครับผมคือเนื่องจากว่ามอเตอร์มอเตอร์มันยังยังไม่ได้ซื้อมานะผมเราก็เลย ดัดแปลงใช้กล่องโฟมเอามาตัดเพื่อจำลองเป็นมอเตอร์ไว้ก่อนครับ คืออย่างที่เรารู้กันแขนกลเนี่ยมันเคลื่อนที่ในรูปแบบสามมิติถูกไหมครับมันก็จะเกิดเคลื่อนที่ทั้งหมดสามแกนคือแกน x แกน y แกน z นะครับผม โดยในแกน x y z เนี่ยก็จะสามารถเคลื่อนที่ในแกนของมันได้อีกนั่นคือการหมุน อ่ะลอง ลองเอา ตามนี้เลยครับหมุน ตามคลิปของมันได้เลย x y z คือจริงๆไอตัวไอตัวที่คีบหัวคีบตรงนี้ก็ต้องหมุนได้ด้วยนะแต่ว่าเนื่องจากว่า มันเป็นการจำลองมอเตอร์มันก็เลยอาจจะยังหมุนไม่ได้ถ้าเราล็อกมันไว้ก่อน
มันไม่มีมอเตอร์
เพื่อความมั่นคง ครับ โดย degree of freedom ของไอ้เจ้าแขนกลตัวนี้มันก็มีอยู่ทั้งหมด หก degree of freedom นะครับผมอย่างที่บอกไปก็เป็น x y z แล้วก็การหมุนใน x y z อีกทีนึง ครับ เอ่อโดย โดยรูปแบบการทำงานของมันนะครับผมนี่ตามที่เราได้วาดมาให้ เราจำลองแยกลิงก์แยกจอยแล้วก็แยกตัวมอเตอร์มาให้โดยลิงก์เนี่ยจะเป็นเอ่อส่วนที่ยึดติดอยู่กับจอย ให้มัน
มันเป็นตัวที่เชื่อมจอยอะ
อ่ะ
ใช่ แล้วก็ตัวมอเตอร์ของเราเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้จอยมีการหมุน
ใช่ครับ
มันก็เลยพอปลดมอเตอร์แล้วมันก็เลยสามารถหมุนได้
อ่าใช่ครับผม อ่าก็ มันก็จะเป็นตามที่เราอ่าแยกแบบออกมามาให้แบบนี้เลยครับโดยในในเจ้าหุ่นตัวนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมดหกจอย
แล้วก็มีมอเตอร์หกตัวแล้วก็เป็นตัวเอ่อ
ใช่ ตัวสำหรับ
สับสับจอย
ใช่ โดยอย่างแรกเนี่ยก็จอยแรกจอยแรกนี่ช่วงฐานของมันคือตรงนี้ ตรงตัวนี้นะครับผมคุมในการหมุน เอ่อหมุนหมุนตัว ตัวแขนกลเราในแกน y นะครับผม อ่าต่อไปก็เป็นจอยที่สองจอยที่สองนี่ เอ่อคุม ไปข้างหน้าข้างหลังนะครับผมนี่ อ่าแล้วก็ จอยที่สาม คอยช่วงแขนช่วงช่วงบน จอยที่สี่คือช่วงตรงนี้ครับนี่คอยขยับช่วงแขน ส่วนจอยที่ห้าคือในการหมุนตรงช่วงปลายของ ของไอหัวคีบ ส่วนจอยที่หกก็ไว้ใช้คุมเวลาเปิดปิดที่คีบครับ โอ้ยัง
อืม ประมาณประมาณ
ก็ในส่วนแขนกลที่เราทำก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ได้